ฝากฟ้าฝากดิน วิมลไทรนิ่มนวล วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรณิกาแม่พระสีส้ม คุณพรรณิกาวานิชเกิดมาเพื่อขวางโลก เพราะโลกของคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ไม่เหมือนกับโลกของเธอ เธอจึงต้องออกมาขวางด้วยการพูดบ่อนซ้อบ้าง ขัดขวางบ้าง ด้วยเหตุผลปรารถนาดีต่อประเทศชาติ ถ้าเธอพูดผิดสังคมไม่ยอมรับ ก็จับได้ว่าไม่จริง เธอก็พูดแถไป ไถมา หรือบิดเบือนอย่างหน้าตาเฉย จนน่าอัศจรรย์ใจ โลกในหัวเธอมีอะไร โลกที่อยู่ในหัวเธอ คือสิ่งที่เรียกว่าอุดมการณ์ลัทธิมาร์กซ์ เรียกอย่างเท่ว่ามาร์กซิส หรือลัทธิสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ เช่นเดียวกับธนาธร ปิยบุตร ชัยธวัฒน์ เป็นต้น สังคมนิยมกับคอมมิวนิสต์นั้นเป็นลัทธิเดียวกัน เพียงแต่สังคมนิยมนั้นเป็นขั้นต้น ส่วนคอมมิวนิสต์นั้นเป็นขั้นปลาย ตามทฤษฎีมันจะพัฒนาจากสังคมนิยมไปสู่คอมมิวนิสต์ จะเริ่มต้นได้ก็ต้องปฏิวัติอย่างที่คณะราษฎรหมายมั่น ต่อมาก็พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เมื่อปฏิวัติไม่ได้เพราะไม่มีเงื่อนไข ก็ต้องใช้วิธีอื่น เพื่อเข้ายึดครองอำนาจรัฐ นั่นก็คือการเป็นผู้แทนราษฎร ผ่านเครื่องมือที่เรียกว่าหีบเลือกตั้ง ระบอบประชาธิปไตยจึงเป็นพื้นที่ให้ใครก็ได้ชุบตัว ปลอมตัว พลางความคิด เพื่อไม่ให้ขัดแย้งกับกฎหมายของประเทศ และโลกความคิดหลักของสังคม ที่ยังต้องการระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่ลัทธิมาร์กซ์ต้องการโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ เพราะถือว่าเป็นศัตรูทางชนชั้นที่สำคัญที่สุด พวกมาร์กซิสต์จึงต้องพรางความคิดของตน แต่ก็พรางจนเหลือแต่กากของมาร์กซิสต์ คือไม่เอากษัตริย์เท่านั้น ดังนั้นพรรคอนาคตใหม่จึงถือกำเนิดขึ้น ต่อมาก็พรรคก้าวไกลที่มีนโยบายแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไปเลย เพื่อจัดการกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ให้สถาบันพระมหากษัตริย์หมดความหมาย หมดพลังในสังคมไปเอง อย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญได้พิพากษาพรรคก้าวไกลว่าเซาะกร่อนบ่อนทำลาย พร้อมกันนั้นก็เสนอนโยบายรัฐสวัสดิการที่แปรรูปมาจากสังคมนิยม เป็นการประนีประนอมและนุ่มนวลกว่าการปฏิวัติที่ใช้ความรุนแรง นอกจากนี้ก็มีนโยบายแจกเงินในโครงการต่างๆ ซึ่งล้วนเป็นนโยบายประชานิยมทั้งสิ้น รวมทั้งรัฐสวัสดิการด้วย นโยบายเหล่านี้เป็นเหยื่อล่อผู้เลือกตั้ง แล้วเคลมคะแนนเสียงทั้งหมดว่าต้องการให้พรรคของตนแก้หรือยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รวมทั้งร่างรัฐธรรมนูญใหม่ด้วย พรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง แต่ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลอย่างน่าทึ่งไม่แพ้กัน เพราะเอาแต่ยึดนโยบายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไว้ แล้วอ้างว่าเป็นประชามติของมหาชน ทั้งที่พรรคคุยโวว่ามีนโยบายถึง สามร้อย ข้อ แต่ไม่มีข้อใดหรือทุกข้อรวมกันแล้ว จะมีความสำคัญเท่านโยบายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ความผิดหวังที่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล และต่อมาพรรคก้าวไกลโดนยุบตามพรรคอนาคตใหม่ไปอีก ทำให้ขบวนการสีส้มธาตุไฟแตกซ่านและพล่านจนมาถึงวันนี้ นี่เป็นเหตุหลักที่ทำให้กลายเป็นพวกขวางโลก ปกติก็ขวางอยู่แล้ว แต่ละคนจึงประดิษฐ์วาทะเป็นอาวุธออกมาต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามกับตนทางสื่อต่างๆ พวกสสก็บ่อนซ่อนอยู่ในสภา คุณพรรณิกาก็เช่นกัน เพราะนับแต่ทหารเขมรกับไทยปะทะกันที่ชายแดน เธอก็ออกมาแสดงความเห็นแทบทุกวันตามสื่อต่างๆ เธอพูดเหมือนหวังดีต่อกองทัพและโรงพยาบาล แต่ไม่เป็นประโยชน์แก่ใครแม้แต่น้อย นอกจากฝ่ายของตัวเอง เธอพูดอะไรบ้าง เมื่อเธอเห็นประชาชนที่ห่วงใยทหาร ซื้อเสื้อเกราะให้ทหาร เธอก็บอกว่าอาจผิดกฎหมาย และต้องดำเนินคดีประชาชนที่ซื้อเสื้อเกราะให้ทหาร ไทยมีมือมืดบงการไม่อยากให้สงครามจบ จนมีคนบอกว่าเธอแขวะเจ้าไม่จบ เลี้ยงความเกลียดชังเพื่อให้นายทุนต่างชาติโอนเงินเข้าเรื่อยๆ ตอนโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ประกาศเรื่องไม่รับคนป่วยเขมรเข้ารักษา กลับใช้เป็นโอกาสโจมตีโรงพยาบาลทันทีว่าไม่มีมนุษยธรรม พอโดนประชาชนที่ไม่ใช่ฝ่ายส้มโต้กลับ เธอก็แก้ตัวว่าในเวลาที่ประเทศชาติเผชิญกับวิกฤต สิ่งที่ประเทศชาติต้องการมากที่สุด ไม่ใช่การเฮโลพากันตามกระแส แต่คือการกล้าเตือนในสิ่งที่เราเห็นว่ามันจะเป็นภัยต่อประเทศชาติ ยังมีเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องที่เธอพูด ถ้าฟังไม่คิดก็จะเห็นเธอเป็นแม่พระของโรงพยาบาลของทหารของประเทศอย่างที่พวกด้อมส้มเห็นไปเลย วิมลไทรนิ่มนวล